ช่วงแรกของโควิดเนี่ยหลายคนก็เรียกร้องค่ะว่าพี่ฮีโร่สองคนหายไปไหนทำไมยังไม่ออกมาตอนนั้นคือคิดหรือวางแผนยังไงกันอยู่คะ
ณตอนนั้นน่ะเราก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม
กำลังจัดการเรื่องเงินเรื่องอะไรเราก็เออดี
ค่ะ
เพราะว่าก็ดีใจด้วยว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเงินไปเต็มๆ
อืม
แล้วเราก็เลยเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้ารัฐบาลจัดการแบบนี้แล้ววางแผนนี้แล้วเนี่ยชาวบ้านก็โอเค
อืม
ลืมตาอ้าปากได้
ค่ะ
เราก็เอ๊ะนานาซักชาวบ้านแบบเห็นชาวบ้านพฤติกรรมชาวบ้านเฮ้ยไม่มีกินแล้วนะ
เออ
งานก็ไม่ได้ทำแล้วให้อยู่กับบ้านจะกินอะไร
แล้วไปเห็นเขาเคาะประตูรถด้วยใช่ไหม
ใช่ ไปแยกตรงคลองเตย
เออ ค่ะ
มีเด็กวิ่งมีผู้ใหญ่เคาะรถเขาขอตังค์ตรงนั้นแหละทำให้คิดว่าเฮ้ยมันต้องมันต้องทำอะไรแล้วล่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็กลัวว่าหนึ่งเขาให้อยู่กับบ้าน
อืม
แล้วถ้าเราจะออกไปเพื่อเรียกพี่น้องประชาชนมาเข้าแถวกันเนยมารับตังค์อะไรมันก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
จะคิดยังไงอ่าวันแรกก็ลองดูไปที่คลองเตย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรียกคนมาสามสี่ร้อยคนบอกให้ยืนกันห่างกันเม็ดเม็ดเม็ด
เออ
ตอนแรกก็เขาฟังกันดี
อ่าอ่าอ่า
ตอนหลังหูยหุ้มเข้ามาเขาเลยรู้ว่าเฮ้ยอยู่เอาไม่อยู่แล้วยกเลิก
รู้ อืม อืม
มาคิดที่ทำไงเดินเข้าหา
อืมแล้วแล้วพี่เลือกชุมชนยังไงคะ
ก็จะเลือกดูว่าอันไหนชุมชนที่ที่มีมากแล้วก็แออัดเขาจะส่งรูปให้ดูอ่าอย่างครอบครัวเมื่อกี้ที่ไปก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
อืม
แต่ไม่เหมือนกับครอบครัวชุมชนแออัดที่ยมราช โอ้โหนั่นแบบ นั่นคือที่สุด
ใช่
ที่สุดน่าจะเป็นของประเทศไทยด้วยซ้ำไป
ทำไมถึงเรียกว่าที่สุดคะ
คือความเป็นอยู่เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงว่ามีอยู่ในประเทศไทย
ต้องไปดูโอ้โหแบบไม่ไม่น่าเชื่อว่าตรงนั้นยังมีอยู่
ห้องหนึ่งนอนกันประมาณเจ็ดคน
ห้อง
เนี่ยห้องประมาณเนี้ย
โอ้
ใช่เขานอนอย่างเดียวเช้าก็ออกไปทำงานไปหากิน
อืม
แล้วห้องไม่ใช่ห้องนะคุณเอกพันธ์นะ
ประมาณนี้ ใช่
มันเป็นเหมือนกับขยะอยู่ในห้องแล้วก็นอนกันแบบ
อืม อืมอืมอืม
ผมบรรยายไม่ถูกต้องไปดูเดี๋ยวผมจะพาคุณบุ๋มไปดูเอง
อยากให้พี่เป็นนายกพี่อยากจะตอบคำถามนี้ยังไงคะ
เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นนายกเราไม่จำเป็นต้องเป็นสสเราไม่จำต้องเป็นผู้ว่าต้องเป็นอะไรเลยเราเป็นตัวของตัวเราแต่เราสามารถทำได้
อืม อืม
ขอให้ตั้งใจจริงขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่หวังผลประโยชน์อะไรกลับคืนมานั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดครับผม
หลายคนบอกว่าพี่อ่ะอุ้ยปาดหน้ารัฐบาลไปเลยนะคือรัฐบาลผลงานยังไม่ชัดเจนช่วยเหลือไม่ทั่วถึงพี่บินทั่วถึงกว่ารู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็ถือว่า ถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดอ่ะสามสิบกว่าปีที่ผมอยู่ร่วมกตัญญูมาเนี่ยผมก็ไม่เคยที่จะ
อืม ค่ะ
นิ่งดูดายอ่ะ คือเราผมก็ไม่เคย เขาเรียกว่าไปโจมตีรัฐบาลไหน
อืม
รัฐบาลไหนจะปกครองบ้านเมืองอะไรยังไงผมก็เฉยของผมไม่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 เกี่ยวแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวผมผมชอบคนนี้ผมก็อาจจะเชียร์คนนี้แต่ไม่ได้เชียร์รัฐบาลเชียร์คนนี้ผมว่าผมชอบลุงตู่ผมก็เชียร์ลุงตู่
อืม อืม
คนที่ไม่ชอบดูก็มาโจมตีผมบอกเรื่องอะไรเพราะว่าผมไม่ได้คือนั่นคือส่วนตัวนิสัยส่วนตัวผมไม่ได้เกี่ยวว่ารัฐบาลนี้ดีผมไม่ได้ว่าอย่างนั้น
อืมอืมอืม ค่ะ
ผมบอกว่าผมชอบคนไหน
นายบุคคล
ฝ่ายบุคคลเท่านั้นเองถ้า
อืม
อืม
ผมไม่ได้เล่นการเมืองผมไม่มีการเมืองอยู่ในสมอง
ค่ะคือหลายคนก็จะคาดหวังและหลายคนน่าจะมาหวังผลประโยชน์จากพี่เอาสินค้ามาบ้างมาหลอกคือหมายถึงว่าขอแต่ไม่ได้ช่วยอะไรจริงจังบ้างหรือนักการเมืองบางคนอาจจะมาแบบเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันต้องมีกับเจอแบบนี้แน่นอน
มีเจอครับเจอตอนน้ำท่วมมีครับมีแต่เรารู้ไงฮะเรารู้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าให้ทุกคนเนี่ยบอกปุ๊บกันออกเลยนะ
เออ อืม
ถ้าเข้าไหนปุ๊บมีมีสสอยู่มีอะไรอยู่เนี่ยเรารู้แล้วไม่ใช่ละ
ไม่ลงพื้นที่
ไม่ลงแล้วผมรู้ว่าผมผมจะต้องเจออะไรยังไง
อืม
จะต้องมานู่นมานี่ผมอย่างเงี้ยลงพื้นที่ปุ๊บจะมีแค่หัวหน้าชุมชน
ค่ะ
นะครับจะไม่มีพวกผู้นำเป็นนักการเมืองนักอะไรจะไม่มามายุ่งถ้ามายุ่งผมก็บอกไม่ผมผมไม่ได้นะครับเพราะผมจะไม่ผมคือเอกเทศของผมผมไม่ใช่มาในนามของพรรคไหนพรรคไหน
ค่ะ อืม อืม
นะครับผมสามารถผมทำด้วยตัวเองได้
ค่ะ
ท่านั้นได้ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคพอปุ๊บพออย่างเงี้ยชัดเจนปั๊บ ก็ไม่ค่อยมีใครที่ กล้าเข้ามาเดินกับผม
ตอนนี้เงินเหลืออีกกี่ล้านในการแจก
ตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก
อยู่ในคลัง
น่าจะหกล้านกว่าประมาณหกล้าน
โอ้ยังสบาย
หมดไปประมาณสี่ล้าน
มีจังหวัดอื่นๆเรียกร้องไหมคะ
มีครับมีเยอะมีเยอะเรียกร้องแต่ด้วยความที่ณตอนนี้ถ้าเราไปไหนมันก็ลำบาก
อืม
เข้าเมืองนั้นเมืองนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้โดนไกลมันไม่คุ้มเอาเป็นว่าในปริมณฑลและในกรุงเทพเนี่ยผมจะจัดการให้หมดเลย
โดนกักอีกสิบสี่วันอ่า อืม
นะครับว่าจะหมดหรือไม่หมดไม่รู้แต่ผมจะเดินให้ถึงกว่าโควิดมันจะหายไปหรือรัฐบาลสั่งให้ทุกคนออกไปทำงานได้แล้วได้แล้วโอเคนั่นคือหมดหมดภาระของผมแล้วผมไม่ทำละแต่ถ้ายังตราบใดยังมีเคอร์ฟิวยังตราบใดยังบอกทุกคนยังอยู่บ้านนะครับ
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
เดี๋ยวเรื่องข้าวเรื่องอะไรรัฐบาลเป็นคนจัดการให้ เราก็ต้องเดินต่อไป
อืม